ทุกคนวันนี้เราจะมาทำเมนูข้าวขยำหอมแดงกัน ก็เริ่มต้นด้วยการทอดไข่ดาวนะ วันนี้เราจะใช้เป็นน้ำมันหมู ตั้งกระทะให้น้ำมันเดือด พอน้ำมันเดือดแล้วเราก็จะเอาไข่ขาวลงไปทอดก่อน ทอดให้ตัวไข่ขาวกรอบก่อนนะ ถึงจะเอาไข่แดงที่เราแยกไว้ลงไปทอดได้ ก็ต้องใช้เวลาสักแป๊บหนึ่งอะกว่าไข่ขาวจะสุกกรอบนะคะ อ่ะ ตอนนี้ก็น่าจะได้ที่แล้ว เดี๋ยวเรามาลงไข่แดงกันเลย วันนี้ใช้สามฟองนะ ไข่แดงเอาแบบไม่ต้องสุกนะ เนี่ยแบบนี้ได้ที่ละ เราจะตักขึ้นมาเลย ไอตัวไข่แดงที่ร่วงไปไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราจะเอามาโปะกับข้าวได้ อ่ะ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ไข่ดาวของเรา จากนั้นก็จะมาหั่นหอมแดงนะ หอมแดงก็คือทุบแล้วก็หั่นหยาบ วันนี้เราใช้ประมาณ หกเจ็ด หัวเล็กๆนะ ไม่ใหญ่มาก เมนูนี้เราได้มาจากช่องเชฟอินกำลังอินนะ แล้วก็เห็นเพื่อนๆใน TikTok รีวิวกันหลายช่องดูน่ากินมากๆ ก็เลยมาลองทำดู พอหั่นหอมแดงเสร็จแล้วก็เอามาโรยบนข้าวหอมมะลิที่เราหุงไว้ได้เลย แล้วก็น้ำปลาร้าวันนี้เราใช้เป็นของตำมั่วนะคะ ใส่ลงไปตามชอบได้เลยนะ จากนั้นเราก็จะมาใส่พริกป่น พริกป่นก็ใส่ตามชอบได้เหมือนกัน พริกป่นวันนี้ที่เราใช้นะทุกคนจะเป็นของยี่ห้อไร่ทิพย์ ตรงถุงมันจะเป็นถุงซิปล็อกนะ สามารถใช้งานได้สะดวกค่ะ แล้วเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะมาบีบมะนาว เราจะใช้มะนาวแค่ซีกเดียว แต่ถ้าใครชอบเปรี้ยวจะเพิ่มอีกก็ได้นะ บีบมะนาวเสร็จแล้วก็เริ่มคลุกได้เลยค่ะ คลุกให้ทุกอย่างเข้ากันนะ ขอเพิ่มพริกป่นอีกนิดนึงกลัวไม่แซ่บ อ่ะ แล้วก็คลุกต่อได้เลย พอทุกอย่างเข้ากันดีแล้วเราก็จะมาตักใส่จานเสิร์ฟ ค่อยๆตักลงไปในจานที่เราเตรียมไว้นะ นี่สีมันดูแซ่บมากเลยทุกคน เสร็จแล้วก็เอาไข่ดาวโปะไปเลย นี่น่ากินมาก ไข่ดาวของเราวันนี้ ก่อนจะเสิร์ฟใส่มะนาวไปอีกหนึ่งซี่ก็เป็นอันเรียบร้อยนะ ลองไปทำกันดูนะทุกคน อร่อยมากจริงๆเมนูนี้